พี่คะ น้ำเปล่า เอ้า เนตร นี่ร้านเนตรเหรอ
อืม นี่ร้านฉันเอง งั้นนั่งรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเอามาให้
อืม ใหญ่จัง
อ่ะ นี่น้ำ มาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนสิ
ขอบใจนะ
แกมาทำอะไรแถวนี้หรอ
อืม พอดีฉันมาหางานทำในเมืองได้หลายเดือนแล้วอะ แต่ยังไม่ได้งานเลย ข้าวก็ยังไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เธอมีอะไรให้ฉันกินไหมอะ
มีสิ ตอนเด็กๆอ่ะ ฉันไปกินข้าวบ้านแกออกจะบ่อย แค่นี้เอง
ขอบใจนะ พูดแล้วก็ คิดถึงแต่ก่อนเนาะ
ก็จริง
ร้านเธอสวยจัง
อืม นี่ แกเดินมาเหรอ กลิ่นเหงื่อเต็มเลยอะ
งานทุกวันเนี้ยหายากจังเลยเนาะ
อืม ส่วนใหญ่เขาก็รับแต่คนเก่งๆเท่านั้นแหละ เรียนมาน้อยเขาไม่ค่อยรับกันหรอก
เออ แซนด์วิชตรงนั้นน่ะ ฉันขอกินได้ไหม
ไม่ได้นั่นมันของลูกค้า เดี๋ยวฉันไปหาอย่างอื่นมาให้กินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอที่นี่แป๊บนึงนะ อ่ะ ร้านฉันมีแค่กล้วยนะ เธอกินไปก่อนแล้วกัน
ขอบใจนะ
เธอคงลำบากมากเลยสินะ แล้วเมื่อไหร่จะกลับบ้านนอกอ่ะ
ฉันว่าจะอยู่หางานสักอาทิตย์อะ เออ ร้านเธอรับคนเพิ่มไหมแม่บ้านก็ได้นะ
ร้านฉันเขาไม่รับหรอก แล้วนี่เธออย่าบอกนะว่าจะมานอนบ้านฉัน ฉันให้เธอนอนด้วยไม่ได้หรอกนะ
ฉันเช่าห้องไว้แล้วอะ งั้น ฉันขอยืมเงินเธอได้ไหมสักสองพันอะ ตอนนี้ ฉันไม่มีเงินติดตัวเลย
ฉันให้เธอยืมไม่ได้หรอก ฉันก็มีค่าใช้จ่ายหลายอย่าง ไหนจะค่าเช่าร้าน ไหนจะค่ารถอีก อ่ะ ฉันให้ค่ารถกลับบ้าน คนอย่างเธออะทำงานในเมืองไม่ได้หรอก รีบกลับบ้านนอก ไปปลูกผักขายเหมือนเดิมนั่นแหละ เอาไปเลย ฉันให้ ฉันช่วยเธอได้แค่นี้แหละ
ขอบใจนะ งั้น ฉันขอตัวกลับก่อนนะ
อ๋อ อัน ถ้ากลับบ้านนอกแล้วได้ดีอ่ะ อย่าลืมบุญคุณฉันล่ะ
อืม สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
อืมสวยดีนะคะ
ลองดูก่อนได้นะคะ ด้านนี้ก็มีค่ะ อันนี้คอลเลกชันใหม่เลยนะคะ ตัวนี้จะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อัน
เลิกดูก่อนได้นะคะ เจ๊สวัสดีค่ะ เออเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเจ๊
จ้ะ
นี่ค่าเช่าร้านค่ะ
ขอบใจจ้ะ ขอให้ขายดิบขายดีแบบนี้ทุกวันเลยนะ
ขอบคุณเจ๊มากเลยนะคะที่ช่วยเป็นธุระให้
น้องก้อย มาจ้ะ
อ้าว เนตร
อัน
มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อ ฉันมาทำธุระ ว่าแต่พรุ่งนี้เธอว่างหรือเปล่า ฉันมาหาที่ร้านได้ไหม
พรุ่งนี้อ่ะฉันไม่ว่างหรอก งั้น เย็นนี้ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันปิดร้านอ่ะ เธอเข้าไปหาฉันที่บ้าน ยังจำบ้านฉันได้ไหมล่ะ
จำได้ งั้นฉันไปรอเธอที่บ้านแล้วกันนะ
ได้ เดี๋ยวฉันตามไปนะ
จ้ะ
เนตร
อัน
รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้
เอ่อ อัน ไม่เป็นไร คือฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนเธอหน่อยอะ ตอนนี้ฉันไม่มีเงินเช่าร้านต่อ ขายของก็ไม่ค่อยดี ทุนหายกำไรหด ฉันขอยืมเงินเธอสักห้าหมื่นได้ไหม
ฉันไม่มีให้เธอยืมหรอกนะ
เธอจะไม่มีได้ยังไง เธอเปิดร้านขายเสื้อผ้า ขายของฝากตั้งใหญ่โต นี่เธอลืมบุญคุณฉัน ที่ฉันเคยช่วยเธอไว้แล้วเหรอ
อ๋อ วันนั้นน่ะเหรอ วันที่เธอให้กล้วยกับค่ารถฉันกลับบ้าน ฉันต้องขอบคุณเธอมากนะ ที่เธอทำให้ฉันมีความอดทนและความพยายาม จนทำให้ฉันมีทุกอย่างอย่างวันนี้ได้อ่ะ ค่ารถกลับบ้าน
นี่เธอจะแก้แค้นฉันเหรอ
เนตร ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ ถ้าเธอช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ ก็ไม่ควรจะไปดูถูกใครเขา ไม่ควรจะไปเหยียบย่ำคนอื่น เพราะว่าเราอะไม่มีทางรู้เลยนะ ว่าอนาคตจะเป็นยังไง คนที่เธอเคยดูถูกอะอาจจะเป็นคนที่เธอต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดก็ได้
คือ ฉันขอโทษเธอที่ฉันเคยทำไม่ดีกับเธอนะ ฉันขอโทษเธอจริงๆนะอัน
ช่างมันเถอะ ฉันจะรับคำขอโทษไปละกัน แต่ตอนเนี้ย ฉันขยายร้านเพิ่ม อืม มาทำงานกับฉันไหมล่ะ ส่วนเงินเนี่ย ฉันให้เป็นค่ารถกลับบ้าน จะได้ไปเก็บของและกลับมาอยู่บ้านเราไง
เธอจะจ้างฉันจริงๆเหรออัน
ใช่สิ ฉันน่ะ อยากทำงานกับคนเก่งๆพอดีเลย
ฉันขอบคุณเธอ ที่เธอยกโทษให้ฉัน ฉันสัญญา ว่าฉันจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
เราเป็นเพื่อนกันนะ มีอะไรอ่ะก็ต้องช่วยเหลือกันสิ ฉันฝากร้านด้วยนะ
ขอบคุณเธอนะอัน
ไม่เป็นไรหรอก กลับมาอยู่บ้านเรานะ